ต่อธนภพออกมาเปิดมุมน่ารักของแอฟทักษอรค่ะ คุกเข่าผูกเชือกรองเท้าให้ทำเอาแอฟใจสั่น ต่อธนภพเปิดอีกมุมน่ารักของสาวแอฟ ถึงจะเด็กกว่ามากแต่ก็ยังให้เกียรติค่ะ ปิดตัวได้อย่างสวยงามนะคะสำหรับขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ยิ่งโดยเฉพาะคู่พระนางอย่างต่อแอฟและก็ขยันเสิร์ฟโมเมนต์น่ารัก ฟิน เอาคนดูเนี่ยจิ้นกันไม่ไหวแล้วค่ะ ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาดีกรีความหวานของทั้งคู่ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น รับประกันฟินกว่าเดิม เขินมากกว่าเดิม คอนเฟิร์มเลย ฉากนี้เป็นฉากที่ทางด้านของแอฟเดินออกมาวิ่งออกกำลังกายอยู่ที่ริมชายหาดคนเดียวค่ะ และเห็นได้ว่าเชือกรองเท้าของแอฟนั้นหลุด ต่อก็กลัวแอฟจะสะดุดล้มเลยรีบวิ่งตามออกมาด้วยความเป็นห่วงนะคะ งานนี้มาให้เห็นเป็นโมเมนต์เชือกแบบว่าผูกเชือกรองเท้าให้แหมดูได้ว่าเป็นโมเมนต์ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ก็น่าเขินมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นดีกรีและโมเมนต์ฉากที่น่ารักจริงๆ ขยี้ใจแฟนๆ ต่อด้วยการทำเซอร์ไพรส์แอฟ การก้มลงไปผูกเชือกรองเท้าที่หลุดให้ ซึ่งแค่ลองซักซ้อมนะคะทำเอาทีมงานออกอาการเคลิ้มไปทั้งกองเลยค่ะ ส่งเสียงร้องกันลั่น เมื่อซ้อมกัน พอหอม ปากหอมคอ ผู้ปกครองเองผู้กำกับเองเนี่ยจึงสั่งถ่ายจริงทันที เริ่มที่ต่อเนี่ยรีบวิ่งตามแอปมาที่ชายหาด เพราะว่าต้องการจะเตือนในเรื่องรองเท้าที่หลุด เมื่อทั้งคู่เจอกันต่อหน้า แทนที่ต่อจะบอกแต่กลับยืนนิ่ง เอาแต่มองหน้าแอปแล้วยิ้มเขินออกมา แอปเห็นอาการต่อก็ขำปนเอ็นดู เลยแกล้งถามต่อว่าเป็นอะไร ต่อเลยเดินตรงเข้าไปที่แอปใกล้ๆ จากนั้นต่อก็นั่งคุกเข่าตรงหน้าแอป ทำเอาแอปตกใจจะเอี้ยวตัวหลบ จังหวะนั้นต่อก็เอื้อมมือเพื่อไปผูกเชือกรองเท้าให้แอปอย่างอ่อนโยน พร้อมกับพูดจาเตือนให้แอประวังตัวด้วยความเป็นห่วง นาทีนี้เนี่ยแอปถึงกับใจเต้นรัวค่ะ จ้องตาต่อไม่กระพริบ เพราะว่าเห็นถึงความอ่อนโยนของต่อ สักพักแอปก็เผลอหลุดยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว แค่เบื้องหลังยังหวานขนาดนี้นะคะ เบื้องหน้าเนี่ยต้องบอกว่าฟินจิกหมอนขนาดไหน ตามชมกันฉากสดๆในละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ